ศรัทธาชนผู้มีอีหม่านที่รักยิ่งทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายนั้น มี สิ่งที่ทรงคุณค่าเราท่านทั้งหลายนั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เราท่านทั้งหลายนั้นได้รับอิสลาม มาเป็นกรอบเป็นแบบในการดำเนินชีวิตของเรา คอนเซ็ปต์ของอิสลามเรานั่นคือสิ่งที่สร้างสุขให้กับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ กูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮู ท่านจงกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วท่านจะได้รับสุขจะได้รับชัยชนะนั่นคือคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า วะมันยุริดิลลาฮ์อัยยะฮดียะฮูยัชเราะฮ์ศอดรฮูลิอิสลามบุคคลใดก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ทางนำกับเขานั้นพระองค์จะทรงให้เขานั้นมีความเข้าใจในอิสลาม นั่นคือสิ่งที่มันมีความสำคัญ สิ่งที่ ใครก็ตามที่ได้เข้าใจและเข้าถึงนำหลักการนี้สู่การปฏิบัติชีวิตของเขาจะเป็นชีวิตที่มีชีวาเป็นชีวิตที่มีความผาสุกได้รับ ความดีทั้งขึ้นทั้งล่องได้สิ่งที่ดีในดุนยานี้และได้สิ่งที่ดีกว่าในโลกอาคิเราะห์ นี่คือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเตรียมมาให้กับเราท่านทั้งหลาย แต่ เรื่องเศร้าก็คือว่าในวันนี้ถามจริงๆว่าตัวเรานั้นได้อยู่กับความสุขที่เป็นความลุ่มลึกในอิสลามของเราอยู่กับความดีงาม ในอิสลามที่อิสลามพร้อมที่จะให้กับเรานั้นกี่เปอร์เซ็นต์ นั่นคือเป็นหัวข้อประเด็นที่จะนำมาแบ่งปันกันในคุตบะห์วันนี้ว่า ถ้าหากว่าเราท่านทั้งหลายนั้นมีชีวิตคือมีอิสลาม เราท่านทั้งหลายนั้นมีอิสลามในเชิงรุก เราอยู่กับอิสลามในเชิงรุก เราจะได้ความดีความสุขความสำเร็จ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราอยู่กับอิสลามในเชิงรับ เหมือนในปัจจุบันนี้ นะครับที่เราอยู่กับ ชีวิตของเรานั้นอยู่กับหลักธรรมคำสอนของอิสลามในเชิงรับ ถูกกระแสของฟิตัน บททดสอบความระส่ำระสายของดุนยานี้เบียด ให้เราได้ถอยร่น ทำให้เรานั้นประสบกับความพ่ายแพ้ในสมรภูมิครั้งแล้วครั้งเล่า ในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่เป็นความดีที่เราควรที่จะหยิบฉวยได้ที่เป็นโอกาสแทนที่เราจะหยิบฉวยได้ เรามีเงินเรามีฐานะเรามีเกียรติมีความพร้อม ที่จะรับใช้อิสลามที่จะรับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่หลายคนกลับเพิกเฉยในสิ่งที่มีอยู่หรืออาจจะรับใช้แต่ยังไม่คุ้มกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทุ่มเทให้กับเขา นั่นคือสิ่งที่เป็นต่อสิ่งที่มีอยู่นั้นก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่สร้างคุณค่าอะไรกับเขาและแน่นอนพี่น้องครับในขณะที่ประสบกับเรื่องร้ายๆกับสถานการณ์กับเรื่องร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับในโลกนี้ภาวะของสังคมครับที่ฟิตัน มีฟิตันมีฟิตนะ ในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเราเห็นภาพข่าวที่เกิดขึ้นมานะครับสมรสเท่าเทียม เราก็จะเห็นเป็นกระแสที่สังคมได้รับการยอมรับการเมืองระดับโลกที่ผู้นำของโลกดูเหมือนผู้นำของโลกนั้น ก็ เห็นแก่ประโยชน์ของส่วนตนไม่ได้คิดภาพรวมของสังคมที่เกิดขึ้นกับโลกดังที่เกิดขึ้นกับประเทศอเมริกาในขณะนี้หรือตัวเราพี่น้องครับในสภาพแวดล้อมของเราที่อยู่กับภาวะของสังคมในปัจจุบันที่สื่อทางอินเทอร์เน็ตนั้นคุกคามเราเหลือเกิน สิ่งนี้นั้นมันยิ่งทำให้เรานั้นอยู่กับอิสลามหรือใช้ชีวิตที่มีอิสลามนั้นแบบตั้งรับจนเกินไป สิ่งที่มีที่ควรจะได้ ต่อยอดในความดีความสุขความสำเร็จเราก็เสียโอกาสไป ยิ่งฟิตันบททดสอบความเลวร้ายของสังคม คุกคามเรามาเราก็ยิ่งถอยร่นแล้วก็ยิ่งพ่ายแพ้ยิ่งบอบช้ำยิ่งมีเกิดความทุกข์สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรากลัวจน เรากลัวเจ็บแล้วก็กลัวจากทำให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ แร้นแค้นเหลือเกินเป็นชีวิตที่อัตคัดเป็นชีวิตที่อับจนเหลือเกินทั้งที่ เรามีอิสลามพี่น้องครับ เรามีอิสลามเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีหลักธรรมคำสอนที่จะทำให้เรานั้นเดินไปในทิศทางที่ดี ที่ทำให้เราทั้งหลายนั้นจะได้รับความสุขความดีความสำเร็จเท่าที่ควรดังนั้นพี่น้องครับจริงๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นมานั้นมันไม่ใช่ปัจจัยภายนอกนั้นเป็นเพียงแค่ปัจจัยรองพี่น้องครับ โลกจะเกิดฟิตันความระส่ำระสายอย่างไรก็ตามดุนยานั้นจะเจริญวัตถุนั้นจะคุกคามเราในระดับใดก็ตาม ความขัดสนความไม่พร้อมที่เกิดขึ้นกับเราในระดับใดก็ตามจริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาพี่น้องครับเพราะอะไรฮะเพราะหน้าประวัติศาสตร์ในยุคของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุคบรรดาซอฮาบะห์ยุคบรรดาตาบิอีนตาบิอีนบุคคลเหล่านั้นเขาไม่ข้อจำกัดในเรื่องของศาสนาจำนวนก็น้อยกว่า
ความพร้อมก็น้อยกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ก็น้อยกว่า ปัจจัยต่างๆในดุนยานี้น้อยกว่าในทุกรูปแบบเลย แต่ความสำเร็จเกิดขึ้นกับเขาความสำเร็จเกิดขึ้นกับเขาความดีงามเกิดขึ้นกับเขาอิสลามได้กระจายไปทั่วทุกแห่งในโลกนี้เพราะอันเนื่องมาจากพลัง อีหม่านพลังศรัทธาของเขาที่มีในหัวจิตหัวใจของเขานั้นสามารถที่จะเอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างดังนั้นพี่น้องครับสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆมันไม่ใช่เป็นปัญหามันไม่ใช่เพียงแค่ว่า ประเด็นดุนยาคุกคามเราแต่ประเด็นที่มันเกิดปัญหากับเรานั้นคือประเด็นตัวเราพี่น้องครับ ตัวเรานั้นที่มันมีสองสิ่งทุกอย่างนั้นมาคุกคามเราหนึ่ง ชุบฮะ ชุบฮะแปลว่าความสงสัยความลังเล สองชะฮวะ อารมณ์ความต้องการอารมณ์ไฟต่ำของเราหรือพูดง่ายๆเรื่องของดุนยาที่เรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของดุนยาสิ่งนี้โถมเข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งนี้นั้นเบียดชีวิตของเราสิ่งนี้นั้นคุกคาม พลังของเรา พลังของเราที่แท้จริงพลังอีหม่านพลังที่โฟกัสอยู่กับประโยคเตาฮีดประโยคลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ประโยคที่ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช้ระยะเวลาถึง13ปีกับพี่น้องชาวนครมักกะฮ์ ให้เข้าใจให้เข้าถึง ให้ พยายามที่จะให้ทุกคนนั้น ละทิ้งสิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตของเขา และให้อยู่กับสิ่งที่ใช่สำหรับชีวิตของเขาคือชีวิตของเขานั้นให้ตอบโจทย์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นแต่เพียงอย่างเดียว พี่น้องครับนั่นคือกอยะห์เป้าหมายสูงสุดที่สุดของเป้าหมาย ของสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาเป่าประกาศนำมาบอกนำมาปรับปรุงนำมาเสริมเพิ่มพลังให้เกิดความสำเร็จเกิดขึ้นกับมุสลิม นั่นก็คือพลังการอีหม่านพลังของเตาฮีดพลังของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ นั้นเมื่อจิตใจของเราเมื่อทิศทางของเรานั้นได้โฟกัสได้จดจ่ออยู่กับสิ่งเดียวพี่น้องครับสิ่งเดียวที่เป็นเป้าหมายหลักของเรา สิ่งนั้นก็คือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอย่างไรที่จะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรักทรงพอพระทัยเราทำอย่างไรที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือทำอย่างไรที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นพลังและเป็นพลังที่มีความบริสุทธิ์พี่น้องครับ พลังที่บริสุทธิ์นั้นจะเป็นพลัง ที่จะทำให้เรานั้นได้ทำในสิ่งที่ใช่ ครับและให้เราได้ทิ้งในสิ่งที่ไม่ใช่ออกมาจากชีวิตของเรา ครับวันนี้เรามีความพร้อมเรามีหลักการที่ทรงพลัง แต่เราขาด ขับเคลื่อน ขาดพลังที่ไปขับเคลื่อน พี่น้องครับ วันนี้สิ่งที่ดีที่มีอยู่วันนี้ลองจินตนาการไปพร้อมกันถ้าหากว่าวันนี้ไฟดับ ไมค์ตัวนี้ไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์ แอร์ไม่มีประโยชน์ ขับไฟไม่มีประโยชน์ นะครับเพราะอะไรฮะก็เพราะว่าพลังที่เป็นไฟฟ้านั้น มันขาดไป เมื่อสิ่งนี้ขาดหรือเมื่อสิ่งนี้นั้นอ่อนเมื่อสิ่งนี้นั้นตกพี่น้องครับมันทำให้สิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์นั้นมันไม่มีประโยชน์ นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญในปัจจุบันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นคือ อีหม่านตก อีหม่านจางอีหม่านขาด มันจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญพี่น้องครับนั้นเราทุกคนนั้นต้องพยายามที่จะมาเสริมพยายามที่จะมาเติมอีหม่านอยู่ตลอดเวลาเพราะถ้าได้ตัวนี้เป็นหลักพี่น้องครับได้ตัวนี้เป็นหลัก มันจะเกิดพลัง มันจะเกิดการปฏิบัติ มันจะเกิดการกระทำสิ่งที่ดีๆนะครับให้เรานั้นได้รับความสำเร็จให้เรานั้นได้รับความดี และพลังนี้เป็นน้องครับกับปัญหากับอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้นมันจะแปรเปลี่ยนพลังนี้ทำให้ปัญหาอุปสรรคนั้น แปรเปลี่ยนเป็นโอกาสแปรเปลี่ยนเป็นความดีแปรเปลี่ยนเป็นเนี่ยมาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ อายะห์กุรอานบทหนึ่งที่ชี้ให้เราเห็นถึงประเด็นนี้ให้เราเห็นภาพชัดครับ วะมาอัศอบะมินมุซีบะติน เคราะห์กรรมใดๆก็ตามความยากลำบากใดๆก็ตามที่มันเกิดขึ้นวะมาอัศอบะมินมุซีบะติน เคราะห์กรรมใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นมานั้นบิอิซนิลละห์ สิ่งนี้เกิดขึ้นมานั้นเกิดขึ้นมาด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมาอัศอบะมินมุซีบะตินอิลลาบิอิซนิลละห์ ไม่มีเคราะห์กรรมไม่มีเรื่องร้ายใดๆที่เกิดขึ้นที่เข้ามาคุกคามในชีวิตของท่าน นอกจากสิ่งนี้นั้นเป็นการอนุมัติของอัลลอฮ์เป็นการกำหนดของอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเลือกให้เกิดขึ้นกับเรา นั่นคือสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นเราไม่สามารถที่จะไปทัดทานพลังเรื่องต่างๆที่เป็นภาพใหญ่ที่จะเกิดขึ้น แต่เรา สามารถที่ใช้อีหม่านของเราการศรัทธาของเราพลังของเรานั้น มองภัยบาละมองวิกฤตต่างๆนั้นเป็นโอกาส วะมันยุมินบิลละฮ์ยะฮดิกัลบะฮ์ บุคคลใดก็ตามที่มีอีหม่าน มีการศรัทธาที่บริสุทธิ์มีการศรัทธาที่ใช่ พลังนี้นั้นอัลลอฮ์จะให้เขาเห็น อัลลอฮ์จะให้ฮิดายะห์ทางนำกับเขานั้นเห็นครับใจจิตใจของเขาเห็น ครับเห็นอะไรฮะเห็นบาละนั้นซึ่งเป็นนิกมะนั้นเป็นเนียมะ เห็นความทุกข์นั้นคือความสุข เห็น สิ่งที่ขาดไปนั้นคือสิ่งที่ได้ เห็นวิกฤตนั้นเป็นโอกาส พี่น้องครับนั่นคือพลังของอีหม่าน พลังที่เราขาดกันไปพลังที่เราเสื่อมกันไปจากชีวิตของเรา ครับเพราะว่าถ้าหากว่าอีหม่านของเรานั้นเป็นอีหม่านที่ใช่แล้วนั้นสิ่งที่สามารถที่จะสัมผัสได้ พิสูจน์ได้นั่นคือ เราจะมองเรื่องร้ายต่างๆฟิตันต่างๆนานาที่เกิดขึ้นกับเรา สิ่งที่เป็นอุปสรรค สิ่งนั้นกลับกลายมันเป็นโอกาสพี่น้องครับ โอกาสที่เรานั้นจะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดได้ง่ายไปน้องครับด้วยกับพลังของอีหม่านนี่เองที่ทำให้เรานั้นดีนะครับได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง สิ่งที่ดีก็ดียิ่งขึ้น สิ่งที่ได้สิ่งที่เสียนั้นเราก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนเป็นกำไรกับชีวิตของเรา นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้เกิดขึ้นกับเราครับว่าอีหม่านการอีหม่านนั้นมันทำให้ หัวใจของเรานั้นมองครับมองทะลุมองขาด นะครับถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราให้ได้ ครับ สิ่งที่หลายๆคนมองว่าคือความขื่นขมมองว่าความเจ็บปวด มองเป็นคือความท้อแท้มองคือความสิ้นหวัง ครับเขาจะไม่มองแบบนั้น เขาจะไม่มองแบบมุสลิม ที่มีชีวิตอยู่ ในเชิงรับ ที่มองอยู่กับสิ่งนี้ แต่เขานั้นจะเป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธานั้นที่อยู่กับอิสลามในเชิงรุกเชิงรุกที่จะใช้ชีวิตในเชิงรุกชีวิตในเชิงรุกนั้นคือสามารถที่จะฉกฉวย สามารถที่จะใช้ทุกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขานั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ได้สำหรับชีวิตของเขาและเขาก็ได้ตามนั้นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่มันใกล้ตัวสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ สิ่งที่หลายๆคนนะครับ ผิดหวังอยู่กับสิ่งนี้สิ่งที่หลายคนนั้นไม่สามารถที่จะให้ความเป็นจริงเกิดขึ้นกับชีวิตของเรากลับมาดูชีวิตของมะดอซอบะห์พี่น้องครับชีวิตของเขานั้น มีแต่ข้อจำกัดชีวิตของเขานั้น มีแต่บททดสอบชีวิตของเขานั้นมีแต่ความยากลำบากแต่ชีวิตของเขานั้นกลับกลายเป็นชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จได้พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นท่านบิลาลครับที่แม้เป็นทาสแม้ ชีวิตที่เคยเป็นทาสมาก่อนแต่เมื่อมีอิสลามมีอีหม่านเขาสามารถที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคกับปัญหาต่างๆเหล่านั้นและใช้ปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นมาเป็น แรงส่งทำให้เขาได้รับความดีบิลาลคงไม่ได้รับการ ชื่อนะครับ ในที่เป็นชื่อที่ยังปรากฏอยู่ในสารบบของอิสลาม แต่แต่ละมัสยิดมีชื่อของอิหม่ามมีชื่อของคอเตบและมีชื่อของบิลาลพี่น้องครับในทุกภูมิภาค ของโลกอิสลามในปัจจุบันนี้ก็ยังมีชื่อของบิลาลอยู่ตลอดเวลาทั้งที่บิลาลนั้นมิได้มีต้นทุนใดๆทางสังคมเป็นทาส สีผิวมาก่อนแต่ด้วยกับอิสลามและการเข้าใจและเข้าถึงอิสลามสามารถนำอิสลามนั้นมาใช้กับชีวิตของเขาอยู่กับอิสลามใช้อิสลามในเชิงรุก นำความเจ็บปวดนำความยากลำบากเหล่านั้นเป็นแรงส่งเป็นพลัง ทำให้เขานั้นได้รับสิ่งที่ดีในชีวิตของเขาซึ่งเป็นหลักการที่อิสลามสอนเราเป็นกฎของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพร้อมที่จะให้กับเรา ว่าทุกความสำเร็จทุกความดีงามเรื่องดีๆนั้นจะเกิดขึ้นเราจะได้รับมานั้นต้องมีบททดสอบ ต้อง มีเรื่องที่จะทำให้เรานั้นต้องทำข้อสอบนะครับอินนะอิซามุนญะซามะอะอิซามินบะลา รางวัลอันยิ่งใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับบททดสอบอันยิ่งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่อิสลามสอนเอาไว้ ว่า ถ้าเรามีอิสลามอย่างแท้จริงและเรามีอีหม่านที่สะอาด เรามีอีหม่านที่มีพลังพี่น้องครับมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นมีชีวิตแบบมีชีวามีชีวิตที่สามารถที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นสามารถที่จะเก็บสามารถที่ใช้สิ่งดีนั้น ต่อยอดในความดีที่ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ลบในชีวิตของเขาเป็นบททดสอบเป็นเรื่องร้ายเขาก็ยิ่งใช้สิ่งนั้น ครับต่อยอดในความดีความสำเร็จยิ่งมีปัญหามากเท่าไหร่ เขายิ่งใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากเท่านั้น ยิ่งมีความล้มเหลวมากเท่าไหร่ยิ่งมีอัตราความเสี่ยงมากเท่าไหร่ยิ่งมีอัตราความล้มเหลวมากเท่าไหร่ยิ่งมีความเครียดมากเท่าไหร่ยิ่งเจ็บมากเท่าไหร่เขายิ่งทำตนให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขายิ่งขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขายิ่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาว่าชีวิตของเขานั้นต้องอยู่ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตของเขานั้นอิฟติกอรอิลัลลอฮ์ต้องอาศัยอัลลอฮ์นั้นเมื่อต้องอาศัยอัลลอฮ์แล้วนัยยะคือเขาต้องสร้างคุณสมบัติของตนเองให้คู่ควรกับการได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจึงใช้ปัญหา เขาจึงใช้อุปสรรคเขาจึงใช้ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับเขานั้นวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับและสิ่งที่เกิดมาคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เขาได้รับนั่นคือความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิซยาอะฮุมบะซุนาฟะลาลาอิซยาอะฮุมบะซุนาตะดัรอูฉะไหนเล่าเมื่อ เรื่องร้ายเมื่อวิกฤตเมื่อความยากจนเมื่อปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นกับพวกเจ้าแล้วไฉนเล่าเจ้าจึงไม่ทำตนให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ตะดัรวะใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ยิ่งต้องละหมาดให้มากขึ้นยิ่งต้องทำซอดะกอฮ์ให้มากขึ้นยิ่งต้องอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้นนั่นพี่น้องครับนั่นคือการใช้ชีวิตใช้อิสลามในเชิงรุก ยิ่งมีปัญหายิ่งมีอุปสรรคยิ่งมีเรื่องร้ายเรายิ่งต้องตะบัดตัวยิ่งต้องทำตนให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วสิ่งที่เกิดมาคืออะไรฮะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือวะมัยยัตตักิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครยะวะยัรซุกุมินฮัยซุลายะห์ตะซิบบุคคลใดก็ตามพี่น้องครับที่เขามีการตักวา ยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งยำเกรงมากยิ่งขึ้น ยิ่งทำตนให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้น อัลลอฮ์ก็ยิ่งให้เขานั้นได้มีโอกาสในการแก้ไขกับปัญหากับอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นสิ่งที่ยากก็จะกลายเป็นง่าย สิ่งนั้นยังไม่พอไปน้องครับด้วยกับเราะห์มะห์ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันล้นเหลือพระองค์นั้นพร้อมที่จะวะยัรซุกุมินฮัยซุลายะห์ตะซิบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงประทานริสกีปัจจัยยังชีพให้กับเขาโดยที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้รับ นั่นคือสิ่งที่มันมีความสำคัญพี่น้องครับอยากจะฝากสุดท้ายในช่วงท้ายของคุตบะห์วันนี้อยากจะฝากอายะห์หนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเรา ว่าการที่เรานั้นอยู่กับดุนยาในเชิงรุก มันเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความดีกับเราการที่เรามองดุนยานี้ขาด เข้าใจดุนยานี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้แบบเชิงรุก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าวะมาอูตีตุมมินชัยอิน ฟะมาตาอุลฮายาตุดดุนยาวะซีนะตุฮา สิ่งใดก็ตามที่ท่านได้รับในโลกดุนยานี้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นเกียรติไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งไม่ว่าจะเป็นโอกาสใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นสามีไม่ว่าจะเป็นภรรยา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดๆก็ตาม ฟะมาตาอุลฮายาตุดดุนยามันก็เพียงแค่ว่าความผาสุกชั่วคราวในโลกดุนยานี้วะซีนะตุฮาและความสวยงามในโลกดุนยานี้เท่านั้นเอง พี่น้องครับสิ่งนี้ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา ครับสิ่งนี้ มีอยู่สองประการหนึ่งเราจากมันสองมันจากเรา สิ่งนี้คือเป็นสัจธรรม ที่หลายๆคนนั้นลืมกันไป เราคิดน้อยกันเหลือเกินครับและเรานั้นตระหนักกันน้อยเหลือเกินว่าชีวิตของเรานั้นมันไม่ได้ยืนยาว ชีวิตของเรานั้นจะต้องมีจุดจบ นั้นมันทำให้ชีวิตของเรานั้นได้เข้าใจได้มองว่าความสุขจะสุขอย่างไรก็ตาม ก็ชั่วคราวครับ วะมาอินดัลลอฮิค็อยรุนวะอับกาแต่สิ่งที่อยู่ณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นความดีที่เป็นความสุขที่เป็นความสำเร็จที่เป็นสวรรค์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ ค็อยรุนมันดียิ่งกว่า ดียิ่งกว่าความสุขแล้วก็จมอยู่ความสุขแล้วก็อยู่กับความสุขเสพอยู่ความสุขนั้นชั่วคราว วะอับกาและจีรังยั่งยืนกว่า แต่การมองขาดแบบนี้การมองลักษณะแบบนี้นั้น น้อยยิ่งนักอัฟลาตะกิลุนไฉนเล่าเจ้าจึงไม่ใคร่ควรทำไมเจ้าจึงไม่ใช้สติปัญญาเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ท่านนั้นเป็นมนุษย์ที่เป็นสัตว์ประเสริฐมีสติปัญญามีความคิดมีความสามารถเหนือสรรพสัตว์ต่างๆนานา เจ้าคิดเพียงแค่ว่าสุขในดุนยานี้อย่างเดียวได้แค่นั้นหรือเพียงแค่ว่ากอบโกยเสพอยู่ความสุขได้แค่นั้นหรือทำไมจึงคิดแบบนั้น ในอายะห์กุรอานอีกอายะห์หนึ่งจึงกล่าวว่าอัรฎีตุมบิลฮายาติดดุนยามินัลอาคิเราะห์ เจ้าพึงพอใจเจ้าพอใจ ลิงโลดใจนิ่งนอนใจกับความสุข ครับในโลกดุนยานี้เพียงอย่างเดียวกระนั้นหรือ ในเมื่อว่าความสุขในอาคิเราะห์นั้นมันจีรังยั่งยืนกว่า ฟามามาตาอุลฮายาติดดุนยาฟิลอาคิเราะห์อิลลากอลีลความสุขในดุนยานี้จะสุขระดับใดก็ตามแต่เมื่อเทียบกับอาคิเราะห์มันน้อยยิ่งนัก นี่คือสิ่งที่เราจะต้องคิดสิ่งที่เรานั้นจะต้องตระเตรียมสิ่งที่เราจะต้องใช้ ครับใช้ทรัพย์ของเราที่มีอยู่คือใช้ดุนยาทั้งหมดที่มีอยู่นั้น ในเชิงรุกคือใช้สิ่งต่างเหล่านี้นั้น มา support เราไปอาคิเราะห์ เราเหนื่อยเราทำมาหากินเราแสวงหาเกียรติยศ ลึกๆแล้วจริงๆแล้วอิสลามไม่ได้ปฏิเสธอิสลามไม่ได้ห้ามอิสลามส่งเสริมให้เราได้ประกอบอาชีพอิสลามส่งเสริมให้เรานั้นทำมาหากินอิสลามส่งเสริมให้เรานั้นมี power แต่มีข้อเดียวพี่น้องครับทั้งหมดนั้นคุณจะคิดอะไรทำอะไรก็ตามในดุนยาที่มันสอดที่ไม่ผิดหลักกับหลักการศาสนาคุณต้องมีสิ่งเดียวคือ รอยะเป้าหมายว่าทำไปเพื่อสิ่งใด เหนื่อยไปเพื่อสิ่งใด เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไปเพื่อสิ่งใด ครับนั่นคือประเด็นว่าวันนี้เราโจทย์ของเราหนึ่งเดียวคือไปหาอัลลอฮ์ตอบโจทย์อัลลอฮ์ support ในเรื่องของอัลลอฮ์ จริง กี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง นั่นคือสิ่งที่เราทั้งหลายครับต้องรีบกลับมาในวันนี้ครับมาช้า ดีกว่าไม่มาพี่น้องครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น บอกกับเราว่าลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาฮ์อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังในเราะห์มะห์ความเมตตาของอัลลอฮ์ลาตัยอัซูมิเราฮิลลาห์อย่าสิ้นหวัง ในพระเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอกับเราเพียงแค่กลับมาจริงๆกลับมาจากใจเราก่อนอีหม่านต้องมาก่อนเมื่ออีหม่านมีความบริสุทธิ์มันจะเป็นพลังและทำให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตของเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง มอบพลังมอบอีหม่านความดีอันยิ่งใหญ่ดังคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวกับเราว่ากูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮูท่านทั้งหลายนั้นจงกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และท่านจะได้รับความสุขความสำเร็จอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลซัมฟัสตัฆฟิรูอินฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม